สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ยังคงแบ่งปันสิ่งที่ผมได้รับจากคองเกรสเก้านะครับ ยังอยู่ในเวิร์กช็อปพัฒนางานนมัสการ ผมได้รับสิ่งนี้จากศาสตราจารย์เมธาเกรียงปิยกิจหรือพี่โป๋ของผมนะครับ ซึ่งผมขอประยุกต์ใช้สิ่งนี้กับชีวิตไปด้วยเลยนะครับ ประโยคนี้ดูคุ้นๆนะครับ เหมือนเมื่อวานเลย พระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ พี่น้องครับ ให้เราระมัดระวังใจของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพราะทุกสิ่งที่ทำออกมาจากใจ วันนี้ใจหรือชีวิตของเราเป็นของใครครับ ในเริ่มแรกเดิมที พระยาเวห์เป็นผู้ประทานชีวิต วันนี้นะครับ พระเยซูเป็นหนทางที่จะนำเรากลับมามีชีวิต และโดยทางพระวิญญาณของพระเจ้านั้นทำให้ชีวิตของเรามีประโยชน์นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อหกสิบสาม พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต วันนี้ใจหรือคำว่า Heart เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ในคำว่า Heart มีคำว่า Art ด้วยนะครับ คือศิลปะ ชีวิตของเราคือศิลปะที่เราต้องเลือกที่จะวาดอะไรลงไปในผืนผ้าใบ วันนี้พระเยซูได้ยอมแลกชีวิตของพระองค์เพื่อเราจะมีชีวิตนะครับ เรายังคงใส่ใจในงานของเนื้อหนังที่ไม่มีประโยชน์อยู่เท่านั้นหรือเปล่าครับ ขอพระเจ้านำพวกเราผู้เชื่อทุกคนที่จะคิดถึงชีวิตที่พระเจ้าตรีอนุภาพได้ประทานให้กับเรา โดยใส่ใจที่จะระมัดระวังในการใช้ชีวิต วาดลวดลาย ลงสีสันให้สวยงาม ให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า วาดในสิ่งที่พระเจ้าชอบนะครับ ไม่ใช่วาดแต่ในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเก้า จากฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ้าเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขาหรือ เขาได้เข้าเฝ้าพระราชา เขายืนอยู่ต่อหน้าคนที่มีชื่อเสียง พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงฝีมือ เราก็จะคิดถึงงานศิลปะนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าหากเราฝึกฝนฝีมือของเราในงานทุกอย่าง เราจะได้ทำงานเพื่อคนที่มีชื่อเสียง ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราที่จะฝึกฝนความสามารถให้มีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่พระเจ้ายกเราและงานของเราขึ้น เวลาแบบนั้นครับ อาจจะเป็นเวลาที่พิสูจน์ว่าเราทำสิ่งนั้นเพื่อใคร เพื่อให้สปอตไลท์ส่องไปที่ใคร พระเจ้าหรือตัวเอง นอกจากสิ่งที่พี่โป๋พูดนะครับ ในคำว่า Heart มีคำว่า art อยู่ พี่หวนเรื่องกิจนะครับ ยังเสริมขึ้นมาว่าในคำว่า Heart ยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า hear แปลว่าได้ยินนะครับ สำหรับนักดนตรีการฟังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องฟังกันและกันนะครับ และชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับ เราต้องฟังอะไร ในพระธรรมอิสยาห์บอกแบบนี้นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ข้อสี่ ข้อเจ็ด และแปด จงฟังเราสิ เจ้าทั้งหลายผู้ขวนขวายความชอบธรรม พวกเจ้าผู้แสวงหาพระยาเวห์ จงมองดูหินที่ตัวเจ้าถูกตัดออกมา และบ่อหินที่พวกเจ้าขุดขึ้นมา ชนชาติของเราเอ๋ย จงฟังเสียงของเรา ประชากรของเราเอ๋ย จงเงี่ยหูฟังเรา เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกไปจากเรา และความยุติธรรมของเราจะเป็นแสงสว่างของชนชาติทั้งหลาย จงฟังเรา พวกเจ้าผู้รู้จักความชอบธรรม ชนชาติที่มีธรรมบัญญัติของเราอยู่ในใจ อย่ากลัวการเยาะเย้ยของมนุษย์ และอย่าวิตกต่อการถากถางของเขา เพราะว่าตัวแมลงจะกินเขาเหมือนกินเสื้อผ้า และตัวหนอนจะกินเขาเหมือนกินขนแกะ แต่ความชอบธรรมของเราจะดำรงเป็นนิจ และความรอดของเราจะอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ พี่น้องครับ สำหรับชีวิตของผู้เชื่อ เราต้องฟังเสียงของพระเจ้าเพื่อจะนำเราไปสู่ความชอบธรรมนะครับ ฟังเพื่อเราจะรู้ เข้าใจ และรักษาข้อบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆของพระเจ้า พี่น้องครับ เราต้องฟังเสียงของพระเจ้าเพื่อเราจะไม่วิตกกังวล หรือห่อเหี่ยว เมื่อถูกเยาะเย้ยถากถาง เสียงพวกนั้นก็เป็นเหมือนแมลงหวี่ที่สร้างได้แค่เพียงความรำคาญนะครับ แต่พระเจ้าของเราเป็นของจริงที่คงอยู่นิรันดร์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับ ขอให้เราระมัดระวัง Heart ใจของเรา เราต้องระมัดระวังใจของเราให้ดีนะครับ ด้วยการสร้างงานศิลปะหรือ Art ด้วยทุกอย่างที่เราทำให้เป็นที่ถวายเกียรติและเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า และก็อย่าลืมเราต้อง hear ต้องฟังเสียงของพระเจ้าเสมอ เพื่อปกป้องคุ้มครองใจจากทุกสิ่งที่กำลังวิ่งเข้ามา เพื่อทำลายใจที่พระเจ้าได้เริ่มต้นชีวิตของเราไว้แล้วนะครับ เพราะทุกสิ่งที่เราทำนั้นออกมาจากใจครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ ที่ไม่เคยหยุดยั้งไปจากชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานชีวิตกับเรา และพระองค์เป็นผู้เริ่มต้นที่จะให้เรากลับมามีชีวิตและมีความสัมพันธ์ในพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมัดระวังใจของเรา ที่จะสนใจใส่ใจฟังเสียงของพระองค์สิ่งเหล่านั้นเป็นที่ระมัดระวังชีวิตของเราที่จะเดินอยู่ในทางของพระเจ้า เพื่อชีวิตของเราจะได้เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทุกคนด้วยที่หลายครั้งเราก็หลงเจนไป แล้วไม่ได้คิดถึงสิ่งเหล่านี้และทำตามใจของเราเอง ขอพระเจ้าเมตตาเราจะเริ่มต้นอีกครั้งที่จะกลับมาระแวดระวังใจของเรา เพื่อจะให้ความสามารถทุกอย่างในชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าเธอจะสร้างผลงานที่ดีออกมา ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะสนใจใส่ใจที่จะฟังเสียงพระองค์เสมอ เพราะจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราระมัดระวังและยังเดินอยู่ทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ